ที่รัก นี่คุณเอาเงินเยอะขนาดนี้ไปทำอะไรเนี่ย
นี่เป็นเงินค่าสินค้าที่ตองต้องเอาไปให้พี่น้ำฟ้าเขาอะค่ะ คือ พี่น้ำฟ้าเขาให้ตองเอาไปให้เขา แล้วอีกอย่างอะพี่เขาก็มันจะคลอดแล้วนี่คะ
เขาให้เอาไปตั้งหนึ่งล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วตองก็ไปยอมเขาอะนะ คุณคิดดูสิ ตั้งแต่บริษัทเราเติบโตอะ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านหลังนั้นน่ะ มันก็เป็นพวกเราออกหมดเลยนะตอง ตองลองคิดดูสิ ถ้าวันหนึ่งบริษัทเราล้มละลายขึ้นมา เขาจะยังใยดีกับเราบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมคิดออกแล้ว ถ้างั้นเนี่ย เราลองหาทางลองใจเขาไหม ดูสิ ถ้าวันหนึ่งเราล้มละลายเนี่ย จะมีใครจริงใจกับเราบ้าง
ก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่คุณก็แล้วกัน งั้นเราก็ลองใจเขาดูว่าเขาจะจริงใจกับเรามากแค่ไหน
อืม
นี่เธอไม่ต้องห่วงนะคอยดูสิเดี๋ยวน้องชายฉันเนี่ยก็หอบเอาเงินมาให้ฉันเหมือนเดิมฉันพี่สาวมันนะเว้ย อืมแค่นี้แหละ ตองทีม ทำไมลำบากกันมาถึงที่นี่ล่ะ เอาเงินไหมาให้พี่เหรอ
พี่น้ำฟ้าคะ คือเราสองคนอะคิดถึงพี่มากเลยค่ะ เราก็เลยตั้งใจมาหาพี่ด้วยตัวเองเลย
นี่ พวกแกไปอะไรกันหรือเปล่าวะ ทำไมสีหน้าดูไม่ดีเลยอะ ไม่ดีใจหรือไง ที่เอาเงินมาให้ฉัน
พี่ครับ ผมพูดตรงๆเลยนะพี่ ตอนนี้บริษัทของเราอะล้มละลายแล้วพี่ เราไม่มีเงินให้พี่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ผมขอมาอยู่บ้านพี่สักพักหนึ่งได้ไหมครับ
ทีม นี่มันผ่านมาแค่สามเดือนเองอะ ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ตอนนี้ฉันจะคลอดอยู่แล้วนะทีม ฉันนี่มันซวยจริงๆเลยอะ แล้วอย่างเงี้ยบริษัทแกล้มละลายเงินล้านหนึ่งฉันอยู่ไหน
จะไปเหลืออะไรอ่ะพี่ พี่รู้ไหม เราทำธุรกิจมาสองปีอ่ะ มันยากมากเลยนะพี่
ใช่ค่ะ เราโดนคู่แข่งตัดราคา แล้วก็โดนขโมยลูกค้าโดนแย่งลูกค้าไปหมดแล้วอ่ะ
พี่ครับ ตอนนี้บริษัทของเราอ่ะเป็นหนี้อยู่ห้าล้านเลยนะพี่ ผมไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะผมก็เลยมาหาพี่ พี่พอช่วยอะไรเราได้บ้างไหมครับ
แกจะบ้าหรือไง ฉันจะไปช่วยอะไรแกได้ ลูกฉันก็จะกำลังจะคลอด นี่ไอ้ทีม ห้าล้านนะเว้ยฉันจะเอาเงินเยอะแยะมากมายขนาดนี้มาจากไหน
พี่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้จะมาเอาเงิน ตอนนี้ผมเป็นหนี้ผมก็เลยขอมาอยู่บ้านพี่ชั่วคราวเพื่อหลบหน้าเจ้าหนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมจะหาทางเริ่มต้นใหม่นะ ตอนนี้ผมกับตองอ่ะกลัวจนไม่กล้ากลับบ้านเลยนะพี่พี่ช่วยเราหน่อยนะ เราขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งผมกับตองเนี่ยเราลุกขึ้นมาใหม่ได้แน่นอนอ่ะ
ฉันไม่ใช่ฉันไม่เชื่อแกเว้ย แต่แกจะมาหลบที่บ้านฉันได้ยังไง ถ้าฉันให้แกหลบ เจ้านี้ก็ต้องมาวุ่นวาย ฉันกำลังจะคลอดแล้วนะทีม ฉันรับมือกับเรื่องนั้นไม่ไหวหรอก
แต่เราสองคนหมดหนทางกันจริงๆนะคะไม่งั้นเราไม่มาขอร้องพี่อยู่แบบนี้หรอก
ใช่แล้วครับ ผมรับรองเลยนะพี่ ถ้าผมเอาบริษัทกลับมาได้เมื่อไหร่อ่ะ ผมตอบแทนพี่ร้อยเท่าเลยนะครับ
ก็เพราะพวกแกมันโง่ไง พวกแกไม่เคยรอบคอบเลย นี่ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันยอมนอนข้างถนนดีกว่าอีก ทีม แกอย่าทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อน
พี่ครับ ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมมีปัญหา ผมแค่ขอมาหลบแป๊บเดียวเองอ่ะ ผมเชื่อนะครับว่าผมกับตองเนี่ยเอาบริษัทกลับมาได้แน่นอน ถ้าพี่เห็นผมเป็นน้องจริงเนี่ย พี่ก็ให้ผมอยู่ด้วยเถอะ
แต่ฉันตัดสินใจเองไม่ได้ไง ฉันต้องถามพี่เขยแกก่อน เกิดฉันตัดสินใจอะไรเองอะฉันก็โดนว่าดิ เอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปถามน็อต พวกแกรออยู่ตรงนี้แหละ
ได้ครับพี่ ถ้างั้นผมไปด้วยนะถ้าพี่คุยเสร็จเมื่อไหร่อ่ะพี่ก็มาบอกผม
ไม่ต้องอะ เดี๋ยวฉันขึ้นไปคุยเอง เกิดแกขึ้นไปคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยแล้วไม่ยอมลงมา ฉันเองนั่นแหละที่จะซวย รอที่นี่แหละ น็อตคะ ตอนเนี้ยทีมกับตองมาแล้วนะคะ เขาอยู่ข้างล่างค่ะ ฉันไม่เอาขึ้นมา
ที่รักคุณทำอะไรของคุณเนี่ยน้องชายของคุณเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับบ้านของเรานะเขาเอาเงินมาให้เราคุณไปห้ามน้องชายคุณทำไม
ใจเย็นก่อนค่ะที่รัก เขาไม่ได้จะมาเที่ยวค่ะ แต่เขาจะขอมาอยู่ด้วยสักพัก ฉันก็เลยจะมาปรึกษาคุณ
ก็ให้เขาอยู่สิ ผมก็อยากอยู่กับเขาเหมือนกัน แล้วเขาได้เอาเงินล้านมาด้วยหรือเปล่า
คุณคะ ถ้าเขามีเงินเนี่ย ฉันจะมาปรึกษาคุณทำไม อยู่ๆเขาก็มาบอกว่าบริษัทของเขาเนี่ย ล้มละลายค่ะ เราก็เป็นหนี้ด้วยอ่ะ ที่เขาจะมาอยู่บ้านเราเนี่ย ก็เพราะหลบเจ้าหนี้นั่นแหละคุณ
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อก่อนตอนที่ผมเจอเขาเนี่ยเขายังบอกผมอยู่เลย ว่าออเดอร์ครึ่งปีแรกของเขาเนี่ยมันดีมาก แล้วเขาก็ชวนผมไปทำงานด้วยอยู่เลย
แต่นั่นมันยังไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะคะคุณ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดอะเขาบอกว่าเขาเป็นหนี้ห้าล้านค่ะ ห้าล้านนะคุณ ฉันฟังตอนแรกฉันแทบตกใจเลยอะ
เดี๋ยว พวกเขาคงไม่ได้คิดจะมายืมเงินเราใช่ไหม บ้านเราก็แค่เนี้ย ขายบ้านไปยังไม่ถึงห้าล้านเลยด้วยซ้ำ
คุณคะ เงินตั้งห้าล้านอะต่อให้ฉันมีเงินเนี่ย ฉันก็ไม่ให้ยืมหรอกนะคะ แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้จะมายืมอะเขาแค่อยากมาขอที่พักเพียงแค่นั้น แต่ว่าก็หลบเจ้าหนี้นั่นแหละ
นี่คุณ คุณอย่าไปเชื่อคำพูดของน้องชายคุณเลยนะ ตอนนี้ชีวิตของเราเนี่ยกำลังจะดีขึ้น ผมไม่อยากกลับไปลำบากอีกครั้งหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเจ้าหนี้เขามาหาเราทุกวัน เราก็กินไม่ได้นอนไม่หลับกันพอดี และที่สำคัญเลยนะ เราต้องเลี้ยงดูอีกตั้งสองคน มาอยู่ฟรีๆเดือนนึงเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันมากเลยนะ ผมขอบอกไว้เลย ผมไม่เห็นด้วย
ฉันก็คิดแบบคุณนั่นแหละค่ะ แต่คุณคะ คุณอย่าลืมนะคะ ว่ายังไงเขาก็เป็นน้องชายฉัน แล้วตอนที่บริษัทเขากำลังดีๆเนี่ย เขาไม่เคยทอดทิ้งเราเลยแม้แต่นิดเดียว คุณดูของทุกอย่างในบ้านสิ บางชิ้นที่แพงๆเนี่ยเขาก็เป็นคนซื้อ คุณจำได้ไหมคะ ตอนที่เราซื้อบ้านหลังเนี้ย ค่าตกแต่งบ้านทุกอย่าง ทีมเป็นคนจ่ายหมดเลยนะ แล้วแบบเนี้ยเราจะทิ้งเขาลงได้ยังไงอะคุณ
แล้วยังไงอ่ะคุณไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะมันเป็นอดีตไปหมดแล้ว ที่เขามาหาเราวันเนี้ยเพื่อมาหนีเจ้าหนี้ และตอนเนี้ยคุณก็กำลังท้องอยู่ ถ้าเขามาอยู่กับเราตอนเนี้ยเรามาสร้างเรื่องเดือดร้อนให้พวกเราจะทำยังไง
ใช่ค่ะ คุณพูดถูกอะ
ตอนนี้พวกเขาอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไป เดี๋ยวเราลงไปคุยกับเขากัน
เป็นไงบ้างครับ พวกพี่สองคนน่ะ ตกลงกันว่าไงบ้าง
นี่ แกยังจะกล้ามาเกาะพวกเราอีกเหรอ ฮะ แกฟังเอาไว้ให้ดีเลยนะ ฉันจะบอกเป็นครั้งสุดท้าย บ้านหลังเนี้ย ฉันไม่ต้อนรับพวกแก
ใช่ ตองทีมพ่อแกกลับไปเถอะกลับไปแบบมีศักดิ์ศรีบ้านฉันเล็กแค่นิดเดียวอ่ะไม่มีที่พวกแกอยู่หรอก
พี่ แต่เราสองคนเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ผมไม่สร้างความเดือดร้อนให้พี่หรอก
นี่ เลิกเอาคำว่าพี่น้องมาอ้างได้แล้วตอนนี้ แกกลายเป็นอะไรไปแล้วรู้ตัวบ้างไหม หรือว่ายังคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทอยู่
นั่นน่ะสิ ถึงขนาดเนี้ยแกไม่ยอมรับความจริงกันอีกเหรอ
ไปไปไปรีบออกไปได้แล้วอยู่ที่นี่ต่อแหละก็มีแต่จะขายขี้หน้า พวกฉันไม่อยากเจอปัญหาอีก
พวกพี่ ตั้งแต่เราสองคนทำธุรกิจกันมา เวลาพวกพี่มีปัญหาเดือดร้อนอะไรมาขอให้เราช่วยเราช่วยทุกครั้งเราไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้ง เราไม่เคยมองพวกพี่เป็นภาระเลยสักครั้งนะคะ
นี่ฉันเป็นพี่สาวแกนะเว้ยซื้อของให้นิดหน่อยเนี่ยมันจะตายหรือไง จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะไม่มีความหมายละพวกแกออกไปได้ละไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่
พี่ครับ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ผมจะถามพี่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้ววันนี้ ผมมีของขวัญมาให้ลูกพี่ด้วย ถ้าพี่ให้ผมอยู่ด้วยเนี่ย พี่ก็รับไปได้เลยครับ
ไม่ต้องพูดแล้วทีม แกยังจะมาเสแสร้งอะไรอีกตอนนี้พวกแกไม่เหลืออะไรแล้วบริษัทก็เจ๊งแล้วยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอว่ามีของมาให้พวกเรา ไอ้ของพวกนั้นเนี่ยแกไปขโมยมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
พวกพี่สองคนเนี่ย ใจดำมากเลยนะครับ ผมแค่มีปัญหาชั่วคราว เราก็เป็นญาติกันแท้ๆ พี่ไม่ช่วยไม่เป็นไรเลยนะครับ แต่นี่พี่พูดจาซ้ำเติมพวกเรา เวลาทำอะไรเนี่ย ฟ้าเขามีตานะครับ สักวันหนึ่งถ้าพี่สองคนลำบากเนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะช่วย
พอได้แล้วแกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นตอนนี้พวกแกเนี่ยจนขนาดแทบจะไม่มีข้าวกิน ยังกล้ามาพูดอะไรแบบนี้อีกเหรอ ฉันว่าแกออกไปได้แล้วไปวันนี้ก็ไปคิดทบทวนดีๆว่าวันนี้แกจะไปนอนที่ไหน เออจริงสิ ฉันมีที่ดีๆที่หนึ่ง อบอุ่นในหน้าหนาวเย็นสบายในหน้าร้อนและที่สำคัญเลยนะ ฟรีทุกอย่างไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
มีด้วยเหรอคะคุณ ทำไมคุณไม่เห็นบอกฉันมาก่อนเลยอะ
มีสิ ไม่ไกลจากที่นี่มากหรอก อยู่ตรงใต้สะพานลอยหน้าเมืองใกล้ๆกับสนามบินเลย
ครับ ผมขอบคุณพี่สองคนมากเลยนะครับ แต่ว่าผมมีอะไรจะบอก ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องทั้งหมดเนี่ย ผมกับตองเป็นคนโกหกครับ บริษัทของเราสองคนเนี่ย ไม่ได้ล้มละลายหรอกครับ
อะไรนะ
อะไรนะแก บริษัทแกไม่ได้ล้มละลายแสดงว่า แสดงว่าแกก็มีเงินดิ ตอง ทีม เมื่อกี้ พวกฉัน อาจจะพูดจาแรงไปกับแกอะ พวกฉันขอโทษนะ พวกฉันขอโทษนะทีมนะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้พี่อาจจะพูดจาอะไรไปแบบไม่ทันคิดอ่ะพี่ขอโทษนะแล้วที่แกบอกว่าแกจะหางานให้พี่ทำอ่ะ เมื่อไหร่อ่ะพี่พร้อมทำงานเลยนะ
หางานให้เหรอครับ นี่พวกคุณสองคนเนี่ยฝันอยู่หรือเปล่าครับ คุณสองคนเมื่อกี้เนี่ย ยังดูถูกผมกับตองอยู่เลยไม่ใช่เหรอครับ แต่พอมาตอนนี้เนี่ยอยากให้พวกเราช่วย ที่ผ่านมาเนี่ย ผมกับตองช่วยพวกคุณเนี่ยอย่างจริงใจเสมอเลยนะครับ แต่ผมไม่คิดเลยอะ ว่ามันจะมีจุดจบแบบนี้ ความสัมพันธ์พี่น้องเนี่ย มันมีค่ากว่าสายเลือดอีกนะ แต่ตอนนี้มันไร้ค่าไปเลยอะ แล้วรู้ได้ไหม จริงๆแล้วของในกระเป๋าใบเนี้ย มันคือเงินหนึ่งล้านบาท ที่ผมตั้งใจเอามาให้ลูกพี่ แต่คุณสองคนน่ะ ไม่ได้คู่ควรกับน้ำใจของพวกเราเลย ตองไป
เดี๋ยวทีม ฟังฉันกับพี่เขยแกอธิบายก่อนสิ
ใช่ทีมแกฟังน้ำฟ้าพูดก่อนสิยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะ ไอ้เงินเนี่ยมันเป็นของพวกเราไม่ใช่เหรอ งั้นพี่ขอนะ
ตอนเนี้ย ไม่ว่าพวกคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พวกเราสองคนก็ทนไม่ไหวแล้วครับ และที่พูดก่อนหน้านี้ ผมว่าพวกคุณเข้าใจผิดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ไอ้ที่บอกว่าต่อจากเนี้ยเราเจอกันให้น้อยลง ผมว่ามันต้องเป็น จากเนี้ย เราจะไม่เจอกันอีกเลยครับ ตองไป
ทีม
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 ทีมกลับมาก่อนสิทีม
ทีม
ความสัมพันธ์พี่น้อง บางทีก็ไม่ได้มีค่าเท่าเงิน